ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้ อี พี นี้ผมก็จะมาพูดถึง ข้อดี ข้อด้อยของการให้อาหารเสริมเกี่ยวกับหมูนะครับ เป็นการ พูดย้ำนะครับ ถึงข้อดีและก็ข้อเสียของการให้อาหารเสริมโดยอาหารเสริมที่ว่าก็คือการให้หญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหวาน อิสราเอลหรือว่าเป็นหญ้าเนเปียนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันมีประโยชน์มากมายนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหมูเป็นสัตว์กระเพาะเดี่ยว การที่จะให้หญ้ากินเลยนั้นมันก็ ไม่ถูกนัก เป็นได้เพียงแค่อาหารเสริมนะครับ มันก็จะไปเหมาะกับ สัตว์ที่เป็นสองกระเพาะนะครับ ประเภทนั้น อย่างเช่นวัวควายแพะแกะประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้ว่าการที่เราจะให้อาหารเสริมประเภทหญ้าเนี่ย มันก็ดีนะครับ มันก็เป็นการลดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ข้อหลักๆที่เราควรที่จะมอง ก็คือการให้หญ้านั้นเราจะต้องเลือกนะครับ ให้ผิดก็อาจจะมีโทษ มีโทษยังไงนะครับ ข้อดีของมันมันประหยัดนะครับ เสริมโปรตีนได้เสริมวิตามินได้ แต่ข้อด้อยของมันก็คือ ถ้าเราให้หญ้าที่อ่อนเกินไป นะครับ มันก็จะเกิดผลที่ไม่ดีกับหมู โดยเฉพาะหมูเล็กๆ อันดับแรกเลยก็คือให้หญ้า อ่อนเกินไปเนี่ย ในจำนวนมากๆจะทำให้หมูเราท้องอืด ถ้าโตๆขึ้นมาหน่อยก็จะทำให้ หมูเหลว นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่สังเกต ให้ดีนะครับอาจจะตกใจ พอกินหญ้าอ่อนไปมากๆเนี่ย มูลหรือว่าขี้เขาเนี่ยจะไหลย้อยตูดออกตลอดเลยนะครับอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ หมูท้องเสียหรือเปล่า กลับไปฉีดยาปฏิชีวนะก็พลานจะทำให้ เปลืองเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นการให้หญ้าก็ควรที่จะให้หญ้าที่ได้อายุนะครับ ก็คือไม่อ่อนและก็ไม่แก่นะครับกลางๆ ถ้าแก่จัดไป หมูก็มักจะไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าอ่อนไป ก็จะทำให้มีผลกระทบอย่างที่ว่านะครับ อย่างเช่นหมูรุ่นนี้นะครับ การให้หญ้าอ่อน ก็มีผลไม่ถึงกับท้องอืดนะครับ แต่ว่าขี้จะไหล ซึ่งเราไม่ปรารถนาอยู่แล้วนะครับทำความสะอาดยากนะครับ หญ้าที่ให้จะต้องเป็นหญ้าที่กลางแก่กลางอ่อน แต่ถ้าถามว่า คุ้มกันไหม ในมุมมองส่วนตัวของผมผมคิดว่ามันคุ้มนะครับ คิดว่ามันคุ้มนะถ้าเราใช้ถูกหลักถูกวิธี นี่ก็คือประเด็น หนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดนะครับในวันนี้ก็ลองนำไปพินิจพิจารณาดู ส่วนประเด็นที่สอง ก็เกี่ยวกับหญ้าอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็มี เอฟ ซี บางท่านสอบถามมานะครับว่า ใช้หญ้า เอาไปหมัก หมักยีสต์แล้วก็มาให้หมูบริโภคนี้ได้ไหม ผมจะตอบเป็นกลางๆเลยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ ผมเคยเห็น แต่ไม่เคยทำนะครับเคยเห็นในลักษณะนี้ผมเคยเห็น เขาเอาหญ้าไปหมักเพื่อที่จะให้วัวขุน นะครับไม่ใช่มาให้หมูนะครับ การหมักหญ้าก็เพื่อที่จะไป ลด สารที่เป็นอันตรายปรับสภาพให้โปรตีนมันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนั้นผมเคยเห็นนะครับแม้แต่ทาง เกษตรก็แนะนำให้ทำนะครับ ส่วนว่ามันจะใช้ได้ไม่ใช้ได้เขาก็มีวงเล็บอยู่แล้วแหละว่า หญ้าเหมาะสำหรับสัตว์สองก็เพราะนะครับ นี่ก็คือประเด็นที่สองที่ผมอยากจะมาพูดนะครับแล้วก็เคลียร์ปัญหาที่ท่านถามมาอันนี้ก็ให้ท่านไปพินิจพิจารณาเองนะครับ ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ แล้วก็คำนึงให้มากๆว่ามันเป็นแค่อาหารเสริมใช้ได้แค่อาหารเสริมนะครับ ก็ผมจะยกตัวอย่างนะฮะก็เหมือนรำนี่แหละครับรำอ่อนเนี่ย มันเหมาะสำหรับหมูใช่ไหมฮะ แต่เราไปให้วัวเนี่ย ให้กินในจำนวนมากๆเนี่ย วัวถึงกับท้องอืดเสียชีวิต ก็มีนะครับ หญ้าก็เหมือนกันให้มากจนเกินไป ก็อาจจะเกิดอาการท้องอืด ขึ้นก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ ในการเลี้ยงหมูขุนหมู ในการให้อาหารต่างๆเราก็ควรที่จะให้แบบพอสมควรนะครับ เป็นไงครับ ฟังมาถึงตรงจุดนี้ การลดต้นทุนอยากจะลดต้นทุน ลดไม่ถูกวิธี ใช้อะไรเกินเกินไปอาจจะได้รับผลกระทบที่เป็นผลเสียมากกว่าผลดี ก็ขึ้นอยู่กับท่านเลยล่ะครับทีนี้ ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วก็นำไป คิดเอง ทำเองศึกษาแล้วก็ลองปฏิบัติดู สำหรับผมนั้นการให้หญ้าเป็นปกตินะครับผมก็ให้อยู่ปกติของผม แต่ผมจะไม่ให้หญ้าอ่อน <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วการให้หญ้าอ่อนเนี่ยผมก็เคยทดลองนะครับ สามวันเห็นผล เห็นผลยังไงครับ ขี้ไหลเลยนะครับ นั่นก็คือที่ผมทดลองมา กว่าจะปรับสภาพได้ก็สามวันสี่วัน ก็คือเอาหญ้าที่ อายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบวันขึ้นนะฮะสี่สิบห้าวันขึ้น ยังไม่แก่นะครับเอามาให้กินเอ่อยังไม่ ผลการอ่อนยังไม่แก่จัดเอามาให้กิน สามสี่ วัน มูลเขาก็จะเป็นปกตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีประเด็นและก็เรื่องที่จะพูด แต่เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอบพระคุณ ที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชมนะครับ ส่วนสาระดีๆ ก็รอชมกันต่อไปในคลิปต่อๆไปนะครับหรือจะย้อนกลับไปดูใน playlist นะครับเรื่องราวต่างๆผมก็ได้พูดมาหลายเรื่องหลายราวแล้วล่ะ เกี่ยวกับการทำช่องเกี่ยวกับหมูสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับในการเลี้ยงหมู ขอให้ราคาหมูดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะ อ่อนตัวหน่อยก็ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะครับชาวเลี้ยงหมู สวัสดีครับผม สวัสดีครับ